CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำนักเตะกองหน้าเพชรในตมนะครับ ซึ่งนักเตะตัวนี้หายไปสักพักนะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่เป็น super sub ของ ID ผมเลยนะครับ ซึ่งเขากลับมาแล้วนะครับพี่น้องนักเตะที่สูงที่สุดในเกม eFootball 2026 นี้นะครับ กองหน้าที่สูงที่สุดนะครับ เจ้าของคนนั้นก็คือคายฮัดดินครับจากทีมชาติอังกฤษครับโอเคนะครับ ตัวนี้ส่วนสูงครับดูครับ 206 Cm นะครับ อายุ 25 ปีนะครับพี่น้องโอเคนะครับ ทีนี้ครับสัญชาติอังกฤษครับ เดี๋ยวจะพาไป ตามหานะครับว่าเขาอยู่ไหนครับ แต่ก่อนโอ้โหเปิดโมง gaming โคตรมันนะครับ พี่สไตล์ก็จะเป็น target man นะครับพี่น้องโอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูแนวทางการอัพด้วยแล้วก็วิธีการหาด้วยนะครับพี่น้อง คลิปนี้ขอสัก100ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นตัวไปด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นตัวไป by จารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นตัวไป by จารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคครับ ไปดู สรรพคุณของฮัดดินก่อนเลยนะครับว่า มันดีขนาดไหนครับโอเค ไปชมกันเลยครับ มาชมไฮไลท์ของฮัดดินเจ้าของส่วนสูง 206 ครับ มาที่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ใน ลูกแรก บอกเลยไม่ต้องกระโดดขอบคุณเทน เอ้ยโอเคนะครับค่ายฮัดดินครับจำชื่อเขาไว้ ดูครับภาพช้า ไปเต็มหัว ไม่ต้องยิงครับ เกิดมามุมมงอย่างเดียว ไปดูลูกนี้นะครับ ไปที่คายฮัดดินยังไม่ได้มง ลูกนี้ต้องมงนะครับ ให้แก๊กดับบี้กับรอเทนอเล็กซานเดอร์โน ปาดไปให้ เทนฮัดดิน โอ้ สุดจ๋าไม่ต้องกระโดด บอกเลยเพชรในตมของแท้ มาดูภาพช้านะครับ ไปที่เทนอเล็กซานเดอร์โนปาดเข้าไปฮัดดินกับเต็มหัว สุดจัด มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ปาดให้แก๊กกันนับบี้ครับ มาครับ stunning โอ้โห เต็มหัวเลยนะครับกระโดดนิดเดียว บอกเลย ใครก็มาเถอะ ส่วนสูง 206 Cm นะครับพี่น้องมาดูลูกนี้นะครับ ภาพช้านะครับ พี่น้องปาเข้าไปเต็มหัวเลยครับ เอ้ยสุดยอด ดูลูกนี้ครับไปให้เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดไปให้ฟิลิปลามครับ ฟิลิปลามเปิดไปให้ฮัดดินครับยังไม่ได้ไปที่โอลิเซ่โอลิเซ่ไปให้เย็ดเป็ดเย็ดเป็ดไปที่ลามเหมือนเดิมครับ ฮัดดินครับโอ้โห เต็มหัว
喺呢一個時候入波，
ก็จะสู้
搞掂啦。
อัพแบบนี้ครับมงอย่างเดียวพี่น้องนี่เอาไปเล่นขำๆนะครับตั้ง counter target ไปจบเลยมาดูครับภาพช้าไปที่ฟิลิปลามครับเอกคอซิงครับ เข้าหัวเลยนะครับพี่น้อง สุดยอด ไปดูภาพนี้ครับภาพช้าตัวนี้ครับพี่น้องที่โอลิเซ่ที่ฟิลิปลามเหมือนเดิมนะครับไปที่ฮัดดินครับโอ้โหเต็มหัวครับระยะนี้6 ล้านเด็ดเด็ด สุดจัด นี่ขอบคุณพี่ ไปดูภาพช้านะครับที่ฟิลิปลามครับ ให้ฮัดดินนี่พร้อมอยู่แล้ว ทั้งตัวนะครับอัพแค่ finishing แล้วก็กระโดดนะครับมาครับไปที่โอลิเซ่ไปให้ฟิลิปลามล่างมาแล้วครับโอ้โห โคตรจัด นี่ขอบคุณพี่
完全唔會停落
นี่ หัวชิ้นกันหน่อยมาดูภาพช้าครับไปที่ฟิลิปลามครับเปิดด้วยเท้าซ้ายโคตรแม่นครับเข้าหัวทุกดอกบอกเพื่อนกันโอเคครับเป็นไงบ้างครับคายฮัดดินครับโอ้โห ในทางการอัพนะครับเผื่อใครอยากได้พี่น้องโอเคนะครับผมอัพตามนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นไป4แมตช์เองนะครับเพราะว่าเขา เพิ่งมานะครับแต่ก่อนก็เอาตัวนี้แหละครับไปลงครึ่งหลังก็ใส่ super sub ไปนะครับในเพนเนตมนะครับ shooting ก็15นะครับแล้วก็ไอตัวนี้นะครับ16แล้วก็ลูสตาร์7แล้วก็เอลิสเตงก็10แต้มนะครับโอเคนะครับ15 16 70นะครับซึ่ง skill ของเขามีอยู่แค่2 skill นะครับพี่น้องโอเคนะครับก็จะคือ heading แล้วก็ aerial superiority นะครับมึงเกิดมามงอย่างเดียวครับพี่น้อง โอเคนะครับทีนี้ ถ้าใครอยากได้นักเตะคนนี้นะครับให้มาที่ตัวนี้นะครับพี่น้องให้พวกเรากดไปที่ contact ครับ โอเคนะครับแล้วก็ไปที่ไอตัวนี้นะครับ standard player นะครับไอรูปเมสซี่เนม่าลามีนนะครับกดเข้าไป ทีนี้ครับให้พวกเรามาเลือกที่ฟิลเตอร์ครับแล้วก็เลือกที่ club team ทีนี้เลือกที่เอเชียโอเชียเนียนะครับ แล้วก็เลือกที่ AFC Champions League 2ครับ แล้วก็ตามหาครับพี่น้องสโมสรตัวนี้นะครับนำดิน FC นะครับโอเคกดดันไปทีนี้อยากขายง่ายก็ กด player volume ไปนะครับ กดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณ3ดาวโอเคผมก็จำไม่ได้นะครับโอเคทีนี้ครับนี่เราก็จะเจอนะครับนักเตะของสโมสรนี้นะครับ นี้เลื่อนหานะครับพี่น้อง ตำแหน่งนี้นะครับลืมใส่ตำแหน่งนะครับ ไปที่ position นะครับแล้วก็ไป CF นะครับมันก็จะหาง่ายนะครับโอเคกดดันไปอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคแล้วก็จะเห็นในคลายฮัตดินครับราคาอยู่ที่ 4,500 GP นะครับเอามาเล่นขำๆได้นะครับบางคนบอกว่าโอ้โหปลอบใจตัวเองไปทำไมอะไรแบบนี้ อย่างเช่นผมมีนักเตะ epic เยอะๆเนี่ยอาจจะเบื่อก็ได้นะครับก็มาสร้างนักเตะเพชรในตมเอาไปเกรียน rank ดูนะครับพี่น้องเอาไปเปิดโหมด gaming มันเลยนะครับพี่น้องตามนี้นะครับสำหรับคายฮัตดินเจ้าของส่วนสูง 206 เซนติเมตรนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้อง eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับย้ำอีกทีว่าเล่นขำๆได้อยู่นะครับเล่นขำๆได้อยู่หรือถ้าใครเบื่อก็มาเล่นนักเตะเป็นในตมก็ได้นะครับพี่น้องโอเคนะครับ แต่ก่อนผมก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็น super sub ครับแต่เขาเพิ่งมานะครับประมาณ2สัปดาห์นี้นะครับพี่น้องโอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากได้นักเตะเพชรตมในตำแหน่งไหนเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ